ขอถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ได้ครับได้เลยครับผม
อันสามร้อยซื้ออะไรได้มั่งอะ
ได้ดูครับได้โดเรมโดเรมอนกับหมูใหญ่พวกเนี้ยครับแล้วก็พวกขันหมาใหญ่ได้สองสองร้อยห้า
เอาเอา เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
อุดรครับมาเรียนคนพิจิตร
เอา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 สีดำก็ได้
ครับบัดนี้ก็มาก็
เอาตัวเดียวพอ
มาก็ตอกแกเขาเขาปล่อยไปวัดไงเดินไปนู่นบิ๊กซี่ด้วยครับต้องเดินย้อนกลับ
สู้ๆนะคะ
ครับผมแต่พอจนจริงเฮ็ดไม่ได้หรอกครับอาชีพนี้เมื่อยเศรษฐกิจมันแย่ครับแย่
เข้าใจค่ะเข้าใจ
บ่เหมือนเมื่อก่อน
ช่วยได้แค่นี้นะ หนูช่วยได้แค่นี้
ครับโอ้ยขอบคุณครับรวยๆเด้อเดินทางปลอดภัยครับ
ผ่อน พี่เขาบอกว่า
บอขอให้ลูกเรียนจบได้พอได้กินได้ใช้ก็เอาแล้วครับบ่ได้
เป็นคนอุดรเหรอ อันนี้อันนี้เดินตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าครับตั้งแต่ปล่อยมายา
ขายได้กี่ตัวแล้วปะเนี่ย
ตัวใหญ่เพียตัวแรกเนี่ยครับได้แต่ตัวน้อยตัวละยี่สิบ
ตั้งแต่เช้าขายได้ตัวเดียว
ตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยครับผมที่นี่มันได้ตัวน้อยครับ
หนูเอาคลิปลง TikTok ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้เลยครับผมตามสบายเลยครับลงได้
หนูแค่อยากช่วยเหลือ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อวันครับ
อ่า พี่วัน ใครที่แบบว่าเห็นพี่วัน
ครับ
คนพิโลกช่วยอุดหนุนพี่วันหน่อยขอเป็นแบบ
สาธุครับผม
กระบอกเสียงแล้วประชาสัมพันธ์ที่แบบว่าให้พี่วันได้แบบขายได้อะไรเงี้ย
ขายบ่ได้กระท้อที่
ช่วยช่วยซื้อตลอด รอบที่แล้วก็ช่วยซื้อน้องหมาตัวนี้ไป
ครับ
นี่ได้หนึ่งล้านวิวจิ๊บจาตามหาพี่วันแล้วก็ให้เงินหนึ่งหมื่นบาทโอเค
ครับผม
แต่วันนี้ให้ไปแปดร้อย
อ่าให้ให้ทะลุเป้าไวๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่
ร้อยหก
อวยพรหนูหน่อย
ครับให้ร่ำให้รวยครับให้วิยอดวิวทะลุเป้าครับผมขอบคุณครับ
แต่วันนี้